ติดอยู่ในชีวิตที่ช่างเดียวดายเดินอยู่บนถนนที่ไร้จุดหมายและมาพบเจอผู้คนมากมายภายในใจยังเหมือนบางอย่างขาดหาย
ฮัลโหล
โอ้เป็นการแข่งที่ดีว่าไหมเพสึ
ผมก็ว่างั้นนะครับ
ถ้าอย่างนั้นไหนๆก็เป็นแชมป์แล้ว มื้อนี้ฉันเลี้ยงข้าวพวกนายเอง
ทุกคน ฉันกะแล้วล่ะว่าวันเนี้ยเราจะได้เป็นแชมป์ ฉันก็เลยทำข้าวกล่องมาให้ เออผมเห็นว่ามีร้านข้าวเปิดใหม่เราไปกันดูไหมครับ
นำทางไปเลยเพชรสึ
ขาเนี่ยนั่นกินได้กันที่ไหนเล่า
ว่าแต่มื้อละสักกี่บาทละผมนะครับ
ยำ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 
ครับผมก็จบไปครับหนึ่งการแสดงด้วยกันนะครับขอเสียงปรบมือให้ทีมนี้ด้วยครับ เรามาทำความรู้จักกันเลยก่อนเลยดีกว่าเนาะชื่ออะไรคอสเป็นอะไรครับแล้วทำไมถึงคอสเป็นตัวละครตัวนี้เอ่ย
ชื่อปอเปียนะคะ คือตัวละครตัวเนี้ยชื่อโมโมอิซาสึกิมาจากคุโรโกะโนบาสเกตค่ะ ชื่ออ่างเปาค่ะ cos คุโรโกะเทสึยะจากคุโรโกะโนบาสเกตค่ะ
ชื่อคริสค่ะ cos อาคาชิซันจูโร่จากคุโรโกะโนบาสเกตค่ะ
ชื่ออามิเนะไดกิค่ะ cos เป็นอามิเนะไดกิชื่อมินค่ะ
ครับก็ทำความรู้จักกันคร่าวๆไปแล้วเนาะทำไมถึงคอสเป็นตัวละครตัวนี้ครับ
ก็พวกเราค่ะชื่นชอบอนิเมะเรื่องนี้นะคะ คือคุโรโกะโนบาสเกตแล้วเราก็ ลองดูตัวที่ตัวเองชอบดูค่ะ แล้วเราก็ลองเอามา mix กัน
เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้ทีมนี้อีกรอบนึงครับผม
ขอเสียงตบมือด้วยคร
ครับผมั
บ
ครับขอเชิญไปพักด้านหลังเวทีกันนะครับ
ขอเชิญลงไป พักด้านหลังเวทีนะครับผม